สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อ้อยหรือว่าริต้าสตาร์คอนเน็กนะคะกับอาจารย์พิมพรสวรรค์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยยิปซีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ
ค่ะ
วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีผ่านไพ่ยิปซีสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีมังกรค่ะ
ค่ะ
หรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ค่ะ
ค่ะ
คนที่ทราบลัคนาให้ดูลัคนาควบคู่กับราศีจะแม่นยำมากๆนะคะ
ค่ะ
เดือนพฤษภาคมจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวตนของคุณ การงาน การเงิน ความรัก ผลสรุปโดยรวมในเดือนพฤษภาคมจะเป็นยังไง อ้อยขอเป็นตัวแทนจับไพ่ให้คุณนะคะ
ค่ะ
เรามาเริ่มกันเลยค่ะ
มังกรเป็นอย่างไรคะ
ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ
มังกรเป็นอย่างไร
คุณค่ะ
มังกรผงาดมาแล้วนะ ราชินีเหรียญค่ะ
เลิศค่ะ
มังกรเป็นอะไรไม่รู้แต่มังกรถือเงินมาด้วย
ค่ะ
เป็นอีกหนึ่งลัคนาที่เราจะขอคบ
<laughs> ที่มีเสน่ห์เหลือเกินในช่วง่นี้
ใช นะ แล้วก็5ถ้วยค่ะ
ค่ะ
จะบอกว่าตัวตนของมังกรเนี่ยได้กลับมาอยู่บ้านตัวเองแล้ว ก็คือดาวเสาร์กลับมาเป็นเกษตรแล้ว
ค่ะ
แต่ดาวพฤหัสตามมาติดๆคือดาวประจำเรือนวินาศคือพฤหัสบดี
ค่ะ
ต้องบอกว่ามังกรเองเนี่ยนะมีความวุ่นวายในชีวิตค่อนข้างเยอะพฤหัสมาทับเนี่ย5-7
ค่ะ
อยู่ด้วยกันทำให้มังกรเนี่ยเขาเรียกว่าต้องกระตือรือร้น ต้องทำอยู่ในช่วงจังหวะชีวิตที่อยู่เฉยไม่ได้ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมังกรทำเหมือนกันแหละแต่ทำแล้วไม่เห็นผล
ค่ะ
จากวันนี้ไปพิมพ์ถึงได้บอกว่ามังกรไม่ต้องท้อนะ มังกรทำเถอะวันนี้ เพราะมังกรทำวันนี้ทุกคนจะเห็นหมดว่ามังกรทำอะไร ผู้ใหญ่ก็จะเห็นผลงานนะ
อืม ค่ะ
วันนี้ทำ100ได้150ได้200เลย มังกรต้องทำที่ผ่านมามันจะเขาเรียกว่าไม่มีใครเห็นหรืออะไรก็แล้วแต่ให้มันผ่านไป อันนั้นมันเป็นอดีต มันเป็นอดีตที่เราระทมมากๆมาแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทิ้งมันไปไม่ต้องไปคิดอะไร
อืม ค่ะ
วันนี้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะ57มาทับตัวกลับมาอยู่บ้านตัวเองแล้ว มังกรผงาดได้อย่างเต็มที่ แล้วมังกรมีกระตังมาด้วย
อืม
เดือนนี้เป็นเดือนปุตะใช่
ไม่ได้มามือเปล่า
เป็นเดือนปุตะ เป็นเดือนที่มีอะไรใหม่ๆเข้ามา
ค่ะ
อะไรนั้นเรามาดูกันว่าอะไร
ค่ะ
เพราะเราก็ยังไม่รู้ว่ามีอะไร
การงานของคนลัคนาราศีมังกรในเดือนพฤษภาคมเป็นยังไงบ้างคะ
นะคะ มาเลยในเรื่องการงาน การงานมาเป็น10เหรียญค่ะ
ว้าว
สมบูรณ์จริงๆนะ ดาวการงานของมังกรเป็นดาวศุกร์
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ The Devil ค่ะ
ค่ะ
แต่การงานนั้นมีอุปสรรคเล็กน้อยต้องบอกแบบนี้เพราะว่าดาวศุกร์มาอยู่ในเรือนอริแต่มีดาวพุธมาช่วยเหลือแล้วก็มีดาวราหูมาครองเรือนด้วยเท่ากับว่ามังกรในเรื่องการงานเนี่ยมังกรมีงานมาเยอะมากแล้วงานที่มังกรทำได้เงินได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในเดือนนี้เพราะมีอะไรใหม่ๆเช่นมังกรบางคนอาจจะมีการย้ายงานมีการเปลี่ยนงานมีการโยกย้ายอาจจะทำสาขานี้พอเดือนพฤษภา
ค่ะ
ทางบริษัทเรียกให้ไปทำที่นี่หรือเรียกให้ไปทำต่างประเทศหรือเรียกให้ไปทำนู่นนี่นั่นได้ไม่หมดเลยเพราะฉะนั้นมังกรเป็นหนึ่งลัคนาที่มีในเรื่องของการปรับตำแหน่ง
อืม อืม ค่ะ
ปรับตำแหน่งในที่นี้แล้วมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยคุณอ้อยมีเรื่องเงินก็ต้องมีการปรับเงินเดือนหรือมีการปรับอาทิเช่นปรับนู่นปรับนี่แต่ทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้น
ค่ะ
แล้วมี The Devil คือมีคนเข้ามาช่วยเหลือ คนเข้ามาช่วยเหลือคนไม่ใช่คนอื่นไกลเลยเป็นคนเก่าตัดไม่ขาดอาจจะเป็นเพื่อนที่ทำงานผู้ใหญ่ที่ให้การสนับสนุนหรืออะไรก็แล้วแต่หรือคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็มีลูกค้า
อืม ค่ะ
ลูกค้าเก่าลูกค้าอะไรก็เข้ามาให้การสนับสนุนเพราะฉะนั้นเดือนนี้เป็นหนึ่งเดือนที่มีอะไรใหม่ๆมีจังหวะชีวิตที่ดีในเรื่องการงานเพราะฉะนั้นมังกรจงทำซะนะเพราะเงินรออยู่ตรงหน้าเลย
ค่ะ เน้นเรื่องการเงินโดยตรงเป็นไงบ้างคะ
การเงิน เนี่ยถึงบอกว่าเป็นหนึ่งลัคนาที่ตัวเองจะคบเขาไหมอ่ะ การเงินเป็น
<laughs>
The Star เลยนะคะ
ค่ะ
การเงินเป็น The Star คือมีความสวยงามจริงๆแล้วก็อัศวินเหรียญ
ค่ะ อ้าวถือเงินมาอีก
ถือเงินมาอีกเปิดมาก็ถือเงินการเงินก็ยังถือเงิน
ค่ะ
ฉันอยากจะคบแล้วนะ
ค่ะ
คบเต็มไปหมดแล้วเนี่ย
<laughs> ไม่รู้จะเลือกใครแล้วเนี่ย
จะบอกว่าการเงินมังกรเนี่ย The Star เนี่ยนะ The Star เนี่ยเน้นโชว์ในเรื่องนั้นๆถ้าไปขึ้นเรื่องไหนดีเรื่องนั้นแล้วมาขึ้นในเรื่องการเงินเลยถือว่ามังกรจ๋ามังกรที่มีหนี้สินเก่าอย่างเดือนที่แล้วเอาเงินไปใช้หนี้สินเก่าหรือเอาเงินไปแก้ปัญหาเก่า
อืม
เดือนนี้มังกรได้หยิบจับใช้เงินตามใจตัวเองแล้วนะ
โดดเด่นเรื่องเงินเลยนะ
ใช่อาจจะแบบว่าหมายปองอะไรไว้หรือตั้งใจอะไรไว้จะเปย์ใครหรืออะไรก็แล้วแต่เดือนนี้ได้ใช้อ่ะได้จับเงินแล้วเงินมานิ่งๆด้วย
ค่ะ ค่ะ
ถือว่าการเงินมาเต็มค่ะคุณอ้อย
แล้วเรื่องความรักล่ะคะ
ค่ะ
ความรักของคนลัคนาราศีมังกรในเดือนพฤษภาคมค่ะ
ความรักตัวเองจะดีไปอะไร3เรื่องขนาดนี้มังกร The Lover ค่ะคุณอ้อย
ว้าว
ดีมากๆเลยนะในเรื่องความรักอ่ะแล้วก็เดทค่ะการเริ่มต้นใหม่ด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือมังกรเดือนนี้เป็นเดือนปุตตะปุตตะคืออะไรใหม่ๆแล้วเดทมาขึ้นกับ
ค่ะ ค่ะ
Lover ติดกัน
อือหือ
หมายความว่ามังกร คนที่คิดจะมีรักครั้งใหม่
อืม
คือเขาเรียกว่ามังกรอาจจะช่วงนี้เป็นช่วงคนโสดอะ โสดเดือนนี้แหมทำไมต้องเน้นโสด <laughs> ขนาดนี้โสดเดือนนี้มีอะไรใหม่ๆก็มีคนรักใหม่ไงคุณอ้อย
อืม อื ม ค่ะ อืม
หรือสถานะที่เขาเรียกว่า
คุณจ้องจะเป็นคนรักใหม่เขาแล้วสิเลยแบบระบุแล้วกันโสดเนี่ย
นิดนึงคือแบบเหมือนกับว่ามันเด่นมากคือเขาเด่นจริงๆในเรื่องความรักทั้งเรื่องการเงินและการงานคือมังกรเป็นช่วงจังหวะที่พิมเคยพูดไว้เมื่อปีที่แล้วเนี่ยคุณอ้อยที่เราคุยกันว่ามังกรเชื่อไหมว่ามังกรจะเป็นหนึ่งลัคนาที่ปี63เนี่ยจะมีคนอิจฉามังกรเต็มไปหมดเลยใช่แล้วเมื่อเสาทับมังกรเนี่ย
เออ อืม อืม ค่ะ โดดเด่นมาก
มังกรจะมีความเป็นมังกรขึ้นมาแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะดีแล้วค่อยๆดีทีละเรื่องแล้วเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีมากๆงานก็ดีใช
ๆนี่ดี3 เรื่องแล้วเนี่ย่
สามผ่านนะคะคุณงานก็ดีเงินก็เด่นความรักก็ใหม่
อือฮะ
ถือว่ามังกรนี้เป็นช่วงจังหวะที่โดดเด่นขึ้นมาทั้ง3เรื่องเลยนะ
งั้นดูผลสรุปสิคะผลสรุปโดยรวมของคนลัคนาราศีมังกรค่ะ
ค่ะ ผลสรุปคือ4ไม้เท้าค่ะ
โอ้โห
4ไม้เท้าเลยนะมีความมั่นคงโดดเด่นใช่นะคะแล้วก็
โดดเด่นมั่นคง
The Tower หักค่ะ
โอเคค่ะ
แต่คุณก็ยังมีภาวะความคิดมากคิดตกไม่เสื่อมคลายของคนเป็นดาวเสาร์เป็นแบบนี้จริงๆนะคุณอ้อย
ค่ะ
คนเป็นดาวเสาร์เนี่ยหนึ่งเป็นคนไม่เปิดเผยตัวตนให้คนอื่นรู้เป็นคนปิดกั้นในทุกๆเรื่องแล้วในขณะเดียวกันเวลามีเรื่องอะไรสะเทือนจิตใจ
อืม
มักจะเก็บมาคิดมากแล้วคิดไม่มีวันจบมังกรเนี่ยเพราะฉะนั้นเขายังคิดมากอยู่นะยังมีเรื่องเก่าๆอาจจะเป็นไปในเรื่องของการงานเก่าหนี้สินเก่าหรือคนรักเก่าหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องคิดแล้วมังกรทิ้งมันไปเถอะเพราะวันนี้คุณก้าวมาอยู่เขาเรียกว่าเฟชชี่และอะไรใหม่ๆคุณจงทิ้งความทุกข์ไป
อืม อืม ค่ะ อืม
ความทุกข์อยู่กับเราไม่นาน
อืม
วันนี้คุณก้าวมาถึงสุขได้คุณต้องมีเสาร์อาทิตย์แน่นอนใช่ไหม
ใช่ ใช่
อันนี้แน่นอนค่ะคุณต้องมีเสาร์อาทิตย์แน่นอนเพราะฉะนั้น
<laughs>
so สุข so happy มังกรไม่ต้องคิดมากแล้วนะเดือนหน้าเตรียมพบกับความมั่นคงได้เลยนะคะ
โอเคเราสองคนก็เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะก็วันนี้เราสองคนริต้าสตาร์คอนเน็กกับอาจารย์พีพรสวรรค์ก็มาคุยกันว่าช่วงนี้เนี่ยคนไทยก็คือเจอกับสภาวะโควิด -19 สถานการณ์ปัจจุบันทำให้สุขภาพของคุณการเงินของคุณอะไรก็แล้วแต่มันเหมือนมันรุมเร้าเข้ามา
ใช่ ใช่แล้ว
เราสองคนก็เลยคุยกันว่าสถานีโหราศาสตร์อยากจะมีส่วนร่วม
ค่ะ
ในการช่วยดูแลสุขภาพของคุณจะทำยังไงให้คุณเกิดประโยชน์กับตัวคุณเองแล้วก็ครอบครัวของคุณมากที่สุด
ค่ะ ค่ะ
เมื่อช่วงปีใหม่อ้อยเคยจัดโปรโมชั่นเรื่อง Slimme คนคงเคยทราบเรื่อง Slimme ไปบ้างแล้วคือว่าจะเป็นตัวดีท็อกซ์ที่เข้ามาช่วยดีท็อกซ์ทำความสะอาดร่างกายแต่วันนี้จะมาพูดให้ละเอียดนิดนึงค่ะว่าเราจะมาช่วยคุณได้อย่างไรคือเอาพูดง่ายๆว่าช่วงเนี้ยภาวะเรื่องไวรัสโควิด
ค่ะ
-19 เนี่ยมีผลกับเราเยอะทั่วโลกเลย แล้วมันเป็นไวรัสที่มันไม่ใช่แค่เข้าไปแค่ เหมือนฝุ่น PM 2.5 แค่นั้นคือมันเล็กมันละเอียดกว่านั้นเยอะมันเข้าไปทางลมหายใจเข้าไปในระบบกระแสเลือดได้ทันที
อืม ค่ะ
ถ้าเกิดสมมุติว่าเราโชคไม่ดีโดนพิษนี่เข้าไป
อืม
โดนเชื้อไวรัสโควิด -19 เข้าไป ถ้าข้างในเราแข็งแรงอะค่ะเราจะสามารถเอาออกไปได้และในการที่เอาออกไปเนี่ยมันจะต้องเอาออกจากข้างในเลยค่ะจากทั้งระบบภายในทั้งหมดของเราอวัยวะภายในตับไตโลหิตซึ่งการที่จะเอาออกได้เนี่ยมันเป็นการเอาออกแบบว่าเขาเรียกว่าเหมือนกันเป็นดีท็อกซ์ร่างกายถ้าเกิดจะทำได้ดีจริงๆเลยเนี่ยคือถ้าข้างในแข็งแรงก็คือการไปดีท็อกซ์ตามโรงพยาบาล
อืม อืม
ซึ่งค่าใช้จ่ายก็แพง ทำไมอ้อยถึงอยากจะแนะนำตัวนี้ให้เพราะว่าอ้อยเป็นผู้ที่มีประสบการณ์โดยตรงจากการที่เป็นภูมิแพ้อย่างหนักเป็นภูมิแพ้เป็นหอบเป็นหืดคือเป็นคนที่มีระบบทางเดินหายใจแย่มากเป็นหอบหืดมากแล้วก็เป็นภูมิแพ้อ้อยเคยมีโอกาสเกือบจะเสียชีวิตมาแล้วถึง3ครั้งด้วยกันค่ะ
อืม
ก่อนที่จะมาทานตัว Slimme ตัวเนี้ยคืออ้อยเกือบเสียชีวิตมาแล้ว2ครั้งแล้วพอหลังจากที่มีโอกาสคนที่แบบป่วยอย่างหนักอย่างอ้อยแล้วก็มาทานผลิตภัณฑ์นี้ซึ่งเป็นการผลิตที่ขึ้นมาเพื่อที่จะนำมาทานเองแล้วก็ตอนแรกไม่ได้ตั้งใจจะขายจะนำมาทานเองแล้วก็ดูแลตัวเองกับคนในครอบครัวซึ่งพอมันได้ผลดีปุ๊บเนี่ยก็เลยมีการจำหน่ายออกไปเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยสิ่งที่มันเป็นประโยชน์กับอ้อยสิ่งที่มันทำให้คนในครอบครัวอ้อยดีขึ้นเนี่ยอ้อยอยากจะเอามานำเสนอกับคุณในราคาหน้าแลบเลยค่ะ
อืม อืม
นะคะเป็นราคาเท่าไหร่เดี๋ยวบอกนิดนึงแต่กำลังจะบอกว่าตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวอ้อยจะมีลิงก์บอกว่าถ้าเกิดว่ามันจะมีประโยชน์กับคุณอย่างไรบ้างมันจะช่วยให้คุณแข็งแรงได้อย่างไรบ้างเจ้าเชื้อโควิด -19 นี้นะคะ อาหารที่เขาชอบมากๆคือของหวาน
อืม
น้ำตาลของหวานอะไรที่เราทานเข้าไปในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยยิ่งทานของหวานหรือว่ายิ่งทานของที่มันไม่ดียิ่งอยู่บ้านนี่ทานเยอะเลย
อืม
ทานเยอะยิ่งกักตัวยิ่งทานเยอะแล้วก็ยิ่งอ้วนและยิ่งอ้วนมันเหมือนกับว่าเราจะทานวิตามินหรือเราจะดูแลตัวเองอะไรยังไงก็แล้วแต่มันได้ไม่เต็มที่
ค่ะ
เพราะว่าข้างในมันเหมือนเลือดมันก็ยังไม่สะอาดพอ
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงให้ภายในเราสะอาดพอไม่ต้องไปดีท็อกซ์โรงพยาบาลหมด 4-5 พัน แค่ทานตัวนี้ค่ะแค่2กล่องเหมือนคุณไปดีท็อกซ์ที่โรงพยาบาล1ครั้งเลยแค่ 2กล่องเองคือทานติดต่อกันไปเลยเนี่ยทั้งหมดแค่ไม่ถึง2สัปดาห์ค่ะแค่12วัน
อืม อืม
คุณจะรู้ได้ทันทีตั้งแต่ในวันถึง2วันแรกเลยว่าการขับถ่ายของคุณจะดีขึ้นมันจะค่อยๆขับสิ่งของเสียที่หมักหมมที่อยู่ในร่างกายคุณขับออกมาก็เอาเป็นว่าตอนปีใหม่เราจัดโปรโมชั่น
ใช่
ราคากล่องละ990 บาทคือซื้อ1แถม1 เท่ากับได้2 กล่อง
ค่ะ เดี๋ยวนะวันนี้พิมพ์ขอให้เป็นกรณีพิเศษเลยนะขอคุณอ้อยมาเลยว่าคุณอ้อยทำเพื่อแฟนรายการเรานะคะโดย
ราคาหน้าแลบเลยเอาไปพิเศษเลยคือว่าซื้อ1แถม1ไม่พอซื้อ1 แถม2ไปเลย
ใช่ ซื้อหนึ่ง อ่ะซื้อหนึ่งแถมสองในราคาเดิม
ค่ะ 990 บาท
ค่ะ
990 บาทในราคาเดิมคุณได้ราคาหน้าแลบเลยซื้อให้ตัวคุณเองหรือเผื่อคนที่คุณรักก็ได้ค่ะเท่ากับซื้อ1แถม2ในราคา990 บาทนะคะแล้วก็ราคาส่ง EMS ทั่วไทย60 บาท
ค่ะ
เท่ากับ 1,050 บาท
ใช่ นะคะ
เอ้ยขออนุญาตนิดนึงเพราะว่า
ค่ะ
ราคานี้จะเป็นราคาที่พิเศษจริงๆสำหรับชาวสถานีโหราศาสตร์จริงๆอ้อยมีให้แค่200ชุดนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะดูแล
ขอให้มีสุขภาพดีทั่วกัน
ใช่อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะคะช่วงนี้นะคะ
อือฮึ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ